สวัสดีค่ะ เข้าสู่การเจาะลึกครั้งนี้กันเลยนะคะ วันนี้เรากำลังดูข้อมูลเกี่ยวกับศีลข้อที่สี่ค่ะ มุสาวาทาเวรมณี การงดเว้นจากการพูดเท็จ ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนว่าความหมายมันจะลึกซึ้งกว่าแค่อย่าโกหกนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นแท้ความสำคัญ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจจากข้อมูลเหล่านี้ออกมาค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มแกะกันเลย จุดเริ่มต้นเลยนะคะ คือการไม่พูดโกหก ไม่บิดเบือนความจริง ข้อมูลเน้นย้ำมากเลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นพื้นฐานสำคัญขนาดนั้นคะ
ครับ คือแหล่งข้อมูลหลายชิ้นนี่ชี้ตรงกันเลยนะครับว่าการพูดความจริงเนี่ยเป็นเหมือนเสาหลักเลยของความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจในสังคม ถ้าแบบไม่มีสิ่งนี้การอยู่ร่วมกันก็คงจะ อืมลำบากน่าดูนะครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เป็นประเด็นที่ข้อมูลขีดเส้นใต้ไว้เลย คือหัวใจสำคัญมันอยู่ที่เจตนานะครับ หรือเจตนาที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ไม่ใช่แค่ตัวคำพูดที่ออกมาลอยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถ้าสมมุติเราพูดเล่นๆ หรือพูดอะไรที่อาจจะไม่ตรงจริงไปบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงให้ใครเข้าใจผิด หรือให้เกิดความเสียหายอย่างนี้ก็อาจจะไม่เข้าข่ายผิดศีลข้อนี้โดยตรงตามที่ข้อมูลบอกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การเน้นย้ำเรื่องเจตนาหรือเจตนานี่แหละครับ เป็นตัวชี้ขาดหลักเลยในข้อมูลที่เรามี ถ้าไม่มีเจตนาหลอกลวงหรือมุ่งร้าย ก็ก็ยังไม่ถือว่าศีลข้อนี้ขาดนะครับ แต่ถ้าจะฝืนให้สมบูรณ์เนี่ยข้อมูลก็ชี้ต่อไปอีกว่า การงดเว้นมุสาวาทหรือการพูดเท็จเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ คือการงดเว้นจากวาจาที่ไม่ดีงามทั้งหมดที่เรียกว่ามิจฉาวาจา หรือวจีทุจริตสี่อย่าง
น่าสนใจค่ะ แสดงว่านอกจากการโกหกโดยตรง หรือมุสาวาทแล้วเนี่ย ก็ยังมีอีกสามอย่างที่เกี่ยวข้อง ซึ่งข้อมูลก็พูดถึงเหมือนกัน มีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อีกสามอย่างที่ข้อมูลระบุไว้ก็คือ หนึ่ง ปิสุนาวาจา อันนี้คือการพูดส่อเสียด พูดนินทา ยุยงให้คนแตกร้าวกันนะครับ สอง คือพรุสวาจา ก็คือการพูดคำหยาบ คำรุนแรงที่มันแบบทิ่มแทงใจคนฟัง และ สาม สัมภปาลปะ อันนี้คือการพูดเพ้อเจ้อ ไร้สาระครับ ข้อมูลบางส่วนนี้ถึงกับชี้เลยนะครับว่าการพูดเพ้อเจ้อมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อสมาธิหรือประสิทธิภาพการทำงานได้เลย ไม่ใช่แค่ไร้ประโยชน์อย่างเดียว
โห มีโทษแฝงด้วย แสดงว่าในขณะที่ศีลห้าข้อสี่เนี่ยจะเน้นที่มุสาวาทเป็นหลัก แต่ในกรอบที่กว้างขึ้นอย่างเช่นอกุศลกรรมบทสิบที่ข้อมูลอ้างถึงเนี่ยจะรวมเอาวจีทุจริตทั้งสี่นี้ไว้หมดเลยเหรอคะ
ชัดเจนครับ หลักอกุศลกรรมบทสิบเนี่ยให้ภาพรวมที่สมบูรณ์ของการประพฤติทางวาจาเลยครับ การงดเว้นจากทั้ง สี่ อย่างนี้ จึงนำไปสู่ความบริสุทธิ์ของวาจาอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็สะท้อนหลักการไม่เบียดเบียนที่กว้างกว่าแค่เรื่องโกหกนะครับ
มีสถานการณ์หนึ่งที่ข้อมูลยกมาแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ คือกรณีโจรเข้าบ้าน ถ้าโจรเข้ามาถามว่ามีใครซ่อนอยู่ไหม แล้วเราตอบว่าไม่มีทั้งๆที่มีเพื่อช่วยชีวิตคนอื่น แบบนี้ข้อมูลสรุปว่ายังไงคะ ถือว่าผิดศีลไหมคะ
อืม จุดเนี้ยข้อมูลให้ความกระจ่างชัดเจนเลยครับว่า ศีลไม่ขาด เพราะว่าเจตนาหลักคือการปกป้องชีวิต ไม่ใช่เจตนาหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว หรือเพื่อทำร้ายใคร การรักษาชีวิตเนี่ยเป็นเหตุผลสำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำว่าสำคัญกว่าการยึดติดกับรูปแบบคำพูดอย่างเดียวนะครับ นี่คือการใช้เจตนาเป็นเกณฑ์ตัดสินที่สำคัญเลย
เข้าใจเลยค่ะ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ มีข้อมูลที่พูดถึงการพูดความจริง แต่พูดด้วยเจตนาทำร้าย เช่น พูดเรื่องจริงเพื่อเหยียดหยาม หรือพูดให้เขาเสียใจ อันนี้ถือว่าเป็นการรักษาศีลข้อสี่หรือไม่คะ
อ๋อ ครับ ข้อมูลชี้ว่าไม่ถือเป็นการรักษาศีลอย่างสมบูรณ์นะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าเจตนาคือการทำร้ายจิตใจ ก็เข้าข่ายพรุสวาจาหรือคำหยาบอยู่ดี ซึ่งก็เป็นหนึ่งในมิจฉาวาจาเหมือนกัน แก่นแท้ตามที่ข้อมูลนำเสนอก็คือการไม่เบียดเบียนด้วยวาจา ซึ่งมันครอบคลุมทั้งการโกหก แล้วก็การใช้ความจริงเป็นอาวุธด้วยครับ
สรุปได้ว่าจากข้อมูลที่เรามีนะคะศีลข้อสี่หรือมุสาวาทาเวรมณีเนี่ยไม่ใช่แค่การไม่เปล่งวาจาเท็จ แต่คือการฝึกฝนการใช้วาจาอย่างรับผิดชอบ ให้สัตย์จริงไม่เบียดเบียน โดยต้องพิจารณาทั้งเนื้อหาเจตนาแล้วก็ผลกระทบที่จะตามมาอย่างรอบด้านเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และข้อมูลยังพาเราไปสู่ระดับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ คือแนวคิดที่เรียกว่าปฏิสาสวะสาร อันนี้น่าสนใจมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการไม่พูดโกหกในปัจจุบันขณะ แต่ขยายไปถึงการรักษาคำพูด การไม่ผิดสัญญา การไม่คืนคำ การมีสัจจะในสิ่งที่รับปากไว้นะครับ
หมายความว่ามันเชื่อมโยงสัจจะจากแค่คำพูดไปสู่การกระทำแล้วก็ความรับผิดชอบตามมาด้วยเหรอคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกดูนะครับว่า การยึดมั่นในสัจจะทุกมิติแบบนี้ ทั้งคำพูดและคำมั่นสัญญา มันจะสร้างรากฐานความน่าเชื่อถือ และก็ความมั่นคงให้ตัวเองและสังคมได้อย่างไร ข้อมูลเหล่านี้ก็เหมือนทิ้งท้ายให้เราขบคิดต่อนะครับว่า ความจริงแท้ในการปฏิสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะกว้างกว่าแค่สิ่งที่เราพูดณวินาทีนั้นๆ เป็นประเด็นที่เอ่อกระตุ้นความคิดได้ดีทีเดียวครับ